สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จินนะคะจะมาสอนสูตรขนมชั้นนะคะ ซึ่งเป็นขนมชั้นที่มีเนื้อแป้งนุ่มเหนียวใสอร่อยมากค่ะ อุปกรณ์วัตถุดิบก็จะมีกะทิ มีเกลือ มีน้ำตาล แป้งมัน แป้งท้าว แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือ ส่วนส่วนผสมเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จินจะเขียนไว้ในสูตรให้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปต้ม เราจะละลายน้ำตาลนะคะ ดูว่าไม่ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมันแล้วขนมไม่สวย คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟนะคะ น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว จากนี้เราก็จะพักกะทิไว้ให้เย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กะทิไปนวดแป้ง ถ้าถ้ามันร้อนอยู่ เดี๋ยวมันจะร้อนมือนะคะค่ะนักเรียน เราก็จะเตรียมพิมพ์ไว้เนาะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหม่นะคะ เราก็จะทาน้ำมันนะคะ เพื่อให้เวลาแกะจะแกะง่ายมาก แล้วเราทาพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปนึ่ง สิบ นาที ในช่วงเวลาที่เรานวดแป้งนะ ในในขั้นตอนการนึ่งขนมนะคะนักเรียน ในแต่ละชั้นที่เราหยอดแป้งไปเนาะ ชั้นแรกเนี่ย เราจะ นึ่ง ห้า นาทีนะคะนักเรียน แล้วแต่ว่าเราจะทำกี่ชั้นนะ บางทีถ้าบางๆ ถ้าเป็นประมาณช้อนโต๊ะเนี่ยเราก็แค่สองนาทีแป้งก็สุกแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป นึ่งขนมกัน นี่นึ่งนึ่งพิมพ์ไว้นะคะ แล้วก็การเรียงพิมพ์ใส่ใส่ใส่หม้อนะคะ มันจะต้องห่างๆหน่อย อย่าให้แน่นเกินไป จะทำให้ขนมไม่สวยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะผสมแป้งกันค่ะ แป้งท้าวนะคะ แป้งท้าวนี่จะเป็นเม็ดๆนะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้กะทิที่เราละลายกับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ จะใส่ในแป้งทีละนิดนะคะ อ่าเรามาทำการนวดแป้งกัน ล้างมือแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าจะใส่ถุงมือก็ได้ นวดแป้งนี้ใช้เวลาสักสิบนาทีนะคะ ถ้าเรายิ่งนวดนานแป้งจะยิ่งนุ่ม ค่อยๆใส่กะทินะคะ ทีละนิดนะ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนหลังจากเรานวดแป้งได้สิบนาทีแล้วนะคะ กะทิที่เหลือนี้เราใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะกรองนะคะ พักไว้สิบนาทีนะคะนักเรียน พอเราพักแป้งไว้สิบนาทีแล้วนะคะนักเรียน เราจะมาทำการแบ่ง แบ่งส่วนนะคะ ผสมสีตามใจชอบ ใช้สองหยดก็พอนะคะนักเรียน ตอนนี้เราแล้วหยดสีนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งขนมเสร็จเนี่ยสีเขาจะเข้มขึ้น วันนี้เราใช้สีม่วง สีเหลือง สีฟ้านะคะนักเรียน นะคะเดี๋ยวเรามาหยอดขนมกันนะคะ หยอดชั้นแรกเราใช้สีฟ้านะคะ แต่ว่า อยู่ที่นักเรียนเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใช้หนึ่งช้อนนะคะ เราจะนึ่งไฟกลางนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะเราจะ ปิดฝาไว้ ประมาณ สามนาทีนะคะ สุกแล้วนะคะดูจากเนื้อแป้งใสๆนะคะนักเรียน แล้วเราก็ชั้นที่สองต่อไปเลยค่ะ เราจะนึ่งอีกสามนาทีนะคะ ช่วงปิดฝานะคะนักเรียนดูน้ำนะคะเราต้อง เช็ดน้ำให้สะอาดเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้น้ำจะหยดลงไปในขนมเรานะคะจะไม่สวย ต้องระวังเรื่องน้ำให้มากๆเลยค่ะ ชั้นที่สองสุกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเราต้องคนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะก่อนหยอดขนมเนาะ พักไว้อีกสี่นาทีนะคะ ค่ะ ขนมเราก็สุกแล้วนะคะนักเรียนปิดไฟได้เลย พักไว้สิบนาทีนะคะหรือให้ให้เย็นจัดๆเลยค่ะเพราะถ้ามันยังร้อนๆอยู่เราแกะไม่ได้ แกะออกจากพิมพ์มันจะติดพิมพ์นะคะมันจะเหนียวมากให้เย็นจัดเลยค่ะ หลังจากเราพักให้เย็นแล้วนะคะ เย็นสนิทเลยนะคะนักเรียน แล้วก็จะมาแกะกันนะ เนี่ยค่ะมันจะแกะง่ายมากเลย วิธีการแกะนะคะนักเรียน สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะแกะง่ายๆเลยค่ะนักเรียน ถ้าขนมเรายังร้อนอยู่นะคะมันจะแกะยากมันจะเหนียวติดพิมพ์เลยค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนจัดใส่กล่องได้เลยค่ะสี่ชิ้นยี่สิบห้าบาทนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ